นะสมมติว่าใจอันนี้ใช่ไหมใจเนี่ยแล้วเกิดเห็นความคิดปุ๊บถ้าหนูมีสัมปชัญญะดีๆหนูเห็นว่าไอ้ความคิดกับไอ้ใจตัวนี้คนละอันกันด้วย หนูอาจจะเห็นความพอใจ เห็นว่าพอใจก็ไม่ใช่ใจตัวนี้ด้วย นี่คือแยกแล้ว และหนูจะเห็นว่ากายที่กำลังนั่งอยู่กำลังยืนเดินก็ไม่ใช่ใจตัวนี้ แต่ไอ้ตัวนี้ยังเป็นเราอยู่เป็นเราอยู่ไม่เป็นไรให้เป็นเราไปก่อนไม่เป็นไรแต่เริ่มเห็นกายไม่ใช่เรา คิดไม่ใช่เราโลภไม่ใช่เราโกรธไม่ใช่เราเห็นอะไรเกิดไม่ใช่เรา เห็นไหมไอ้นี่เป็นตัวเรา ไม่เป็นเราไอ แต่นี่ no I no I no I สังเกตไหม เห็นความเจ็บที่กายไม่ใช่เรา หนูจะเห็นเริ่มเห็นอย่างเงี้ยนี่คือเริ่มแยกรูปและนามนี่นามธรรมนี่นามธรรมนี่นามธรรมไอ้กายเป็นรูปธรรม ตัวนี้จะเป็นเรา เห็นไหมเป็นเราทีนี้หนูก็เห็นว่าไอ้กายไม่ใช่เราไอ้ความคิดอะไรไม่ใช่เราความโลภอะไรไม่ใช่เราอะไรต่างๆไม่ใช่เรา เห็นไหม แต่ต่อไปปุ๊บเนี่ยทีนี้จิตนี้จะนิ่งจะนิ่งพอหนูสังเกตเนี่ยมันจะมีตัวสังเกตอยู่ตัวนึงมันจะเหมือนกับตัวสังเกตอยู่ที่ตัวนึงเนี่ย มีตัวสังเกตตัวนึงสังเกตตัวนี้ไว้ ไอ้ตัวนี้นิ่งเฉยไอ้ตัวนี้กำลังสังเกตนี่ดูอยู่
ผู้รู้
มันเหมือนมีอีกตัวหนึ่ง เหมือนมีอีกใจหนึ่งไอ้ใจนิ่งกับตัวหนึ่งไอ้ใจที่รู้ว่าใจนิ่งกับอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้เรียกสังเกต ทีแรกมันเหมือนอันเดียวแต่ว่าหนูไปสังเกตไปมันจะเหมือนเอ๊ะจะมีตัวสังเกตมา ตรงนี้ต่อไปหนูเนี่ยตอนนี้ความเป็นเราเนี่ยหนูจะว่าไอ้ตัวสังเกตมันจะบอกว่าแม้ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ใช่เรามันก็เป็นมันอย่างเงี้ย มันเป็นนามธรรมเหมือนกันเนี่ยมันจะแยกได้แต่อาจจะยังไม่ต้องอะไรก็ได้แต่ว่าหนูเริ่มรู้อย่างนี้ก่อน
แต่ไม่ต้อง
มีเกิดเกิดดับเกิดดับมีเริ่มสังเกตเนี่ยมีเกิดดับมีแล้วเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา มีแล้วก็หมดไปมีแล้วหมดไปมีแล้วหมดไปมีแล้วหมดไป เห็นไหมนี่คืออนิจจังแล้วหนูเห็นร่างกายมีแต่ทุกข์ เดี๋ยวเปลี่ยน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 เดี๋ยวหิวก็แก้ทุกข์ทำอะไรแก้ทุกข์เอ๋คันก็ทุกข์ อะไรก็ทุกข์หนูจะเห็นว่ามีแต่ทุกข์แล้วก็มีแต่ความไม่เที่ยงและไม่ใช่ตัวเราด้วยเป็นอนัตตา นี่คือวิปัสสนาละ